เสียงสายลมพาใจย้อนวันเก่า ภาพพระแม่ยังอยู่กลางใจทั้งพ้อง แสงแห่งฟ้าส่องมาพร้อมความอาลัย แผ่นดินไหว <coughs> แผ่นดินไหวด้วยศรัทธาไม่สิ้นลาง พระแม่หลวงแห่งดินแดนแผ่นทอง ทรงเหน็ดเหนื่อยเพื่อปวงไทยทั้งพ้อง พระเมตตาดังสายน้ำอยู่เนืองนอง ลงบนพื้นของดินไทยชุ่มฉ่ำพลัน ดวงใจลูกยังภักดีไม่คลาย ทุกย่างกายาหยาดเหงื่อคือสายฝัน ทุกข์ประชามากเพียงใดแล้วใครกัน พระแม่นั้นคือไฟนำศาสตร์กลางใจ แสงแห่งพระแม่ยังส่องกลางฟ้า เป็นดาวเหนือพาใจลูกหลานเดินไป แม้พระองค์ลาลับสู่แดนไกล พระคุณยังอยู่ในใจ ชั่วนี้ <coughs> ชั่วฟ้าดิน แผ่นดิน ทุกภูผาทุกท้องนาทุกสายชล ยังมีรอยพระยุคลยืนทุกที่ เสียงกล่าวคำเมตตาองค์ราชินี ให้คุณความดีของแม่คือร่มโพธิ์ทอง ดังฟ้าร้องไทยทั้งพ้องต้องร้องไห้ แต่ความภูมิใจในพระองค์ยังคงอยู่ ทุกเสียงเพลงที่บรรเลงจงพรั่งพรู ให้ก้องไปถึงคนดู ว่ารักพระแม่ไม่เสื่อมคลาย แสงแห่งพระแม่ยังส่องกลางฟ้า เป็นดาวเหนือพาใจลูกหลานเดินไป แม้พระองค์ลาลับสู่แดนไกล พระคุณยังอยู่ในใจ ชั่วฟ้าดิน แผ่นดินนี้จะจำพระนามพระพันปีผู้ยิ่งใหญ่ นิรันดร น้อมสำนึกรักในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ทะสถิตในดวงใจตราบนิจนิรันดร์